เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่การเกม Teamfight Tactics นะฮะและสนามในวันนี้เนี่ยเราจะได้มาเป็นสมบัติแบบสุ่มนะครับซึ่งจะออกมาในรอบ2-1 3-1 4-1 5-1 อะไรประมาณนี้เนาะและหากใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาถูกนะครับผมขอแนะนำ OverTopup นี้เลย ซึ่งเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ สามารถเติมง่ายเติมถูกกว่าเติมด้วยตนเองนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน PC หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์มและที่สำคัญฮะล่าสุดนี้ปรับราคามาใหม่แพ็คใหญ่ๆคุ้มค่ามากกว่าเดิมนะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย augment อันแรกของเราเนี่ยฮะมีอะไรช่วยให้เราแบบเร่งเลเวลได้งงได้เงินไหม โอ้โหไม่มีเลย งั้นก็เดี๋ยวเอาเป็น Jewel Lotus แล้วกันครับอย่างน้อยเราประหยัดไอเทมในเรื่องของการทำของ cri นะฮะไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแต่ตอนนี้ก็มองไว้เป็นทาง Vex นะครับซึ่งในรอบนี้ฮะ2-1ครับก็จะได้สมบัตินะฮะแบบสุ่มได้มาเป็นตัว1บาท2ดาวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลงเลเวลไปเวล4วันนี้อาจจะเก็บตังค์ยากหน่อยไม่มีของช่วยเก็บเงินนะครับก็อาจจะไม่ได้เปิดบอร์ดนะครับในช่วงต้นเกมไม่ได้ open board อะไรอย่างนี้นะก็มีตัวมาด้วยครับเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะฮะรอบนี้ครับเจอกับคอกิ2ดาวเอ้าเรียบร้อยครับ2ดาวเราหายไปแล้วแพ้ไป โอ้ Vex มาตัวที่2ครับ Vex นี่โดน nerf ไปนะฮะสำหรับ patch ล่าสุดซึ่งทำให้ stun แบบน้อยลงนะครับและไอเทมผมค่อนข้างเข้าทางทาง Vex อยู่ตอนนี้มีโชจินนะฮะอาจจะมี augment ที่ไม่ค่อยเข้าสักนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรมันก็ช่วยในเรื่องของ critical ให้ง่ายมากขึ้นนะครับมีไคสาฮะเป็น headliner big shot ก็น่าสนใจนะครับไอเทมก็พอจะบิวได้อยู่ครับมีดาบอันนึงไปต่อ Deathblade ก็ได้ฮะ cri เรามีแล้วก็ถ้าระยะยาวกว่าผมว่า Vex อาจจะดีกว่านะครับเดี๋ยวลองดูว่าโดน nerf ไปในเรื่องของการ stun หายไปครึ่งหนึ่งเลย <laughs> ยังคงเล่นได้หรือเปล่า อ่ะตังดึงไคสะจะไม่มีนะครับจริงๆถ้าเคลียร์ดีๆอาจจะพอมีแต่จะไม่มีตัวแทงนะครับตอนนี้เก็บตัวแทงไว้เป็น bruiser นะครับซึ่ง Vex อาจจะต้องแทงเป็น guardian นะครับไปคู่กับอามูมูเพราะว่าอามูมูเป็นอีโมฮะคู่กับ Vex ได้ครับก็จะดีกว่านะฮะเข้าขามากกว่า โอ้พูดถึงก็มาเลยฮะอามูมูฮะได้เปิดนี่ละอีโมขั้นหนึ่งครับ Executioner เมื่อกี้ผมดึงเก็บไว้นะครับเป็นทวิสแต่ไม่ได้ดึงเป็นแพทิออนนะครับตังไม่พออ่ะเดี๋ยวเราเก็บตังน่าจะพอได้ไหมเก็บตัง10 บาทผมว่าน่าจะได้อยู่นะฮะ โอเค อย่างเงี้ย augment อันแรกก็แบบเหงาๆเลยเพราะปกติ Executioner ก็คือได้นี่อยู่แล้ว skill cri อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ Gauntlet ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ง่ายขึ้น อ่ะ Vex ฮะ stun เหลือ 0.75 วินาทีครับไม่ถึง1วิเลยอ่ะคือแบบโอ้โดน nerf หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้จะปั้นเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะ ไอเทมครับเดี๋ยวเราไปหยิบคาถานะฮะได้อามูมูมาด้วยอีกหนึ่งตัวครับก็เดี๋ยวไปเน้นทาง Deathcap จะดีมากๆเลยซึ่ง Deathcap นี้ก็ช่วยในเรื่องของ damage ค่อนข้างดีบวกโบนัสความเสียหาย 20% ที่เหลือก็ต้องรอดูแล้วฮะว่า Headliner จะมาไหม <laughs> มาเป็นอะไรด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็น Emo หรือ Executioner นะฮะรอบนี้ครับได้แอนนี่มาตัวหนึ่งฮะ ผมยังไม่รีบทำไอเทมแล้วกันนะฮะถ้า2ดาวก็เดี๋ยวทำเพราะว่ามันช่วยแบกได้ฮะแต่ถ้าไม่2เนี่ยผมไปรอดู Headliner ดีกว่าเผื่อจะไม่ได้ไปต่อที่ Vex อาจจะเป็นทางกายภาพก็ได้ครับในกรณีที่แบบว่าตัวไม่มาจริงนะผมไม่ค่อยไว้ใจ reroll เท่าไหร่ <laughs> ดวงผมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะตอนนี้ตอนที่นี่ครับแอนนี่ช่วยโจมตีได้ครับตีฟรีๆอยู่ทางซ้ายและก็ skill ได้ cri อยู่นะฮะจากจิเวลโลตัสชนะไปฮะ เอา2ดาวเฉยโอเคโอเคเป็นรางวัลของคนที่2ดาวนะเดี๋ยวจะทำโชจินให้นะฮะ2ดาวแล้วค่อยอุ่นใจหน่อยครับคือถ้าแบบไม่มี Headliner เราก็แบบโอเคเรามาใช้ต่อได้ใช้ไปต่อที่ตัว4บาทอะไรอย่างนี้ได้นะก็อุ่นใจในระดับหนึ่งนะครับที่เหลือก็ต้องรอดูว่า Headliner จะโผล่มาไหมและในรอบนี้ฮะเจอกับจิงนะครับเป็นพังมาทำ stun ไปนิดเดียวฮะ 0.75 แบบ แทบไม่เห็นผลเลยอ่ะแต่ก็โอเคฮะ damage ดีอยู่แหละ มีบิสแคงมาเลยครับก็ทำ Sentinel ได้แต่หาตัวเชื่อมค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราจะใช้อาบูมู ไอเทมเพิ่มเติมที่ได้มาฮะก็ได้มาผ้าคลุมอันเดียวเลยครับอันเดียวเลยที่เหลือก็เงินก็ตัวนะครับเอามาขายทิ้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ อ๋อสมบัตินะฮะสมบัติจากสนามนะฮะรอบ 3-1 ได้มาเงินทั้งนั้นเลยโอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมว่าอาจจะลองใช้ลูลูดูฮะมาเร่งความเร็วในการโจมตีครับมานาจะได้เก็บได้เร็ว skill จะได้ถี่นะฮะใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน ลูลูก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับโดน buff มาด้วยใน patch นี้นะก็อาจจะหยิบมาเล่นแทน Vex ก็ได้นะถ้าแบบหา Vex ไม่เจอนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับแอนนี่ฮะ2ดาว2ตัวเป็น Headliner นะครับ1ตัวด้านหน้าก็เป็น Guardian นะครับสาย Dragon Claw มาโอ้โหเจาะยากเลยแพ้ไปแนวหน้าเรา1ดาวครับบางไปหน่อย Augment ที่2ฮะแพนโดร่าน่าสนใจนะครับจะได้แบบจับไอเทมมาใส่มิวเองได้นะครับก็อ่ะดูตัวอื่นก่อน Cybernetic Uplink นะครับได้ mana 2หน่วยทุกๆวินาทีกับอีกอันหนึ่งก็ได้เจาะเกราะให้กับตัวแชมเปี้ยนที่ไม่ใส่ไอเทมมาซึ่งค่อนข้างเล่นยากอยู่อ่ะเดี๋ยวไปแพนโดร่านะฮะเล่นง่ายๆดีแล้วก็เตรียมไอเทมไปทาง Deathcap เลยครับด้านหน้าก็ Ionic Spark ครับซึ่งจริงๆก็สามารถสร้างได้เลยนะครับเดี๋ยวขอกระจายไอเทมก่อน ว่าลูลูอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ <laughs> ทีมนี้2ดาวแล้วก็ได้มาเป็นแอนดี้นะฮะน่าจะจบที่สเปลวิเวอร์และแนวหน้าคือเรา1ดาวค่อนข้างเยอะฮะโดนเจาะง่ายครับมาถึงตัวเวกเรียบร้อยฮะแตกพ่าย ทวิสเป็นพังนะครับไม่เป็นไรไอเทมก็มาไม่ตรงเท่าไหร่ <laughs> โอเครอบนี้ไป6ดีกว่านะครับ ใส่ อ่ะใส่หน้าไปนะฮะเสริมหน้าไปดีกว่า ผมขายลูลูไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเก็บเงินด้วยลูลูอาจจะไม่ได้เล่นอ่ะเห็นมีคนเล่นแล้ว2ดาวแล้วด้วยฮะเราคงจะไม่สู้เขาแต่ทางเวกเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับและเรา2ดาวเราค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านะฮะรอบนี้ฮะฮัสติลมาแนวหน้าใส่ไป4ตัวก็คือยังไม่ไหวแต่1ดาวล้วนนะครับ เฮ้ยแต่ damage ดีอยู่นะยืนเป็นกลุ่มนี้คือโดนแบบเต็มๆหลายตัวเลย ไอเทมครับว่าเราเอาอะไรก็ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมเป็นอาบูบูดีกว่าจะได้ขึ้นเป็น2ดาวครับแนวหน้าตอนนี้มีปัญหามากๆเลย โอเคฮะแนวหน้าได้2ดาวและไอเทมไม่สวยเท่าไหร่โอ้โหลูกนี้ทำไอโอดิกรอไว้ก่อนดีกว่ากว่าคาถาจะมาอีกอัน2อันนะฮะต้องการคาถา2อัน ผมอยากให้เวกยิงแรงไงก็เลยแปะคาถาไปอันหนึ่งก่อน รอก่อนแต่เหมือนว่าจะรออีกนานเลยนะฮะกว่าจะโผล่มาอ่ะรอบนี้ครับครั้งที่ฮะขั้นที่2แล้วนะครับแนวหน้าเราดีขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแต่เวกนี่คือแบบใช้ได้เลยนะ damage เดี๋ยวเร่งความเร็วให้หน่อยน่าจะนาชอทูธนะครับน่าจะดีกว่านี้ เอาเวกมาอีกตัวฮะแล้วได้คาถามาแล้วนะครับโอเค Deathcap นะครับเพิ่ม AP ขึ้นมา50หน่วยได้โบนัสความเสียหาย 20% นะครับแล้วก็เดี๋ยวขยับมาทางซ้ายดีกว่าทางขวามันมีม้าเฮคาริมนะครับ รอบนี้ฮะ KDA มาแล้วก็บาดเป็น Headliner ครับใส่มา Adaptive Helm 2 อันนะครับได้จาก Superfan อันหนึ่งเนาะเหมือนว่าเล่นจริงจังเลยนะ <laughs> ทำเป็นแจ๊สหรือเปล่าแจ๊ส KDA แล้วก็ Superfan ครับน่าจะโหดอยู่นะเพราะว่า KDA ก็บวก HP ให้ครับเป็นเปอร์เซ็นต์แจ๊สก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับมันก็ stack กันก็น่าเล่นอยู่แล้วตอนนี้แนวหน้าผมหายหมดแล้วเลยครับโดน debuff ของอัคเบนสตูด้วยฮะโดนแรงขึ้นอะแตะพ่าย ก่อนครับ Headliner ฮะนี่เล่นมาตั้งนานไม่มี Headliner เลยทำไปได้มันไม่มี Headliner ที่ตรงกับที่เล่นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับก็เลยไม่ได้ดึงเลยอ่ะเวล7เรียบร้อยแล้วฮะก็รอลุ้นดูว่า Headliner เวกจะมาหรือเปล่าครับสุ่มทีหนึ่งได้มาทวิสนะฮะ2 บาทเดี๋ยวน่าจะมีให้จากคลิปนะ โอ้4 บาท2ตัวฮะได้ถุงมือมา1อันนะครับขอตังค์หน่อยตังค์ไม่มีตังค์ไม่มี โอเคขายแค่ลินนะฮะให้มาสักตัวแพงเลย4 บาททั้งนั้นอ่ะแล้วก็เรียบร้อยครับทวิต2ดาวมีอากาลิฮะเป็น headliner แล้วก็ได้ตาหลิวมาตาหลิวไม่ทำอะไรเนี่ยอีโมอ่ะอีโม6ได้นะครับ แต่เวก headliner ต้องเป็นอีโมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราทำนี่ดีกว่านาชอทูธนะครับจะได้เก็บ mana ได้เร็ว skill ได้ต่อเนื่องครับแล้วก็เราทำ Ionic Spark ได้แล้วนะฮะกับ Executioner ฮะตอนนี้ก็ไป4ได้ด้วยครับ damage ของ Critical จะได้แรงมากขึ้นครับอ่ะโอเค Ionic Spark ที่เหลือเอาไว้ก่อนนะครับสัญลักษณ์ Emo ยังไม่เก็บแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าเวกจะออกมาเป็น headliner ให้หรือเปล่าแล้วก็ได้เวกมาเพิ่มอีกตัวนะครับได้ลัก headliner Dazzler นะฮะฝั่งนู้นก็เล่นเป็นเวกเหมือนกันมันก็จะทำให้สุ่มยากขึ้นอีกนิดนึงถ้ากรณีเลวร้ายสุดอาจจะต้องโยกไปทางคาทัสนะฮะและในสนามตอนนี้ฮะ Executioner ขั้น2ครับ damage ดีมากขึ้นฮะ critical แรงขึ้นชนะไปฮะ ผมเคยติดเวล7แบบจน50 บาทหมดเลย หา headliner ที่ต้องการไม่เจอเลยไม่ค่อยอยากเล่น reroll เท่าไหร่นะฮะอ่ะ item ครับเดี๋ยวเอาเป็น Magic Wand แล้วกันนะครับเราจะได้ item เพิ่มเติมมาแล้วก็ได้ AP เพิ่มเติมมาทั้งทีมด้วยนะครับแล้วก็แนวหน้าใส่เป็น Redemption นะฮะมี heal สักนิดหนึ่งฮะยืนได้นานๆอ่ะมาลองหา headliner กันหน่อยโอ้โหเวก2ดาวแล้วยังไม่เจอฮะมีลูลูฮะ Spellweaver แล้วก็เป็นเคลครับนิโคคงจะไม่เก็บนิโคเป็นนี่หว่า Guardian นะครับ เอาเปลี่ยนได้อามูมูฮะเทรสมาเทรส Guardian ตัวที่4น่าจะได้เปิดตอนนู่นครับเลเวล8นะครับมันจะ4 Executioner 4 Guardian แล้วก็เรียบร้อยเวก3ดาวแล้วนะฮะได้มาเป็น Executioner ขาด Executioner อีกตัวหนึ่งน่าซามิล่านะฮะก็จะเป็น6 Executioner เท่ากับว่าตะหลิวของเราไม่สามารถไป Emo นะครับไป Emo ไปก็ไม่คุ้มอ่ะไปขั้น2ถ้าไป6ก็น่าเล่นอยู่เก็บไว้ก่อนนะครับไม่รู้ทำอะไรอย่างดีก็อาจจะเป็น pentakill แต่ใส่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีตัวที่3นะครับรอยอลิกรอบนี้ครับเจาะอย่างรวดเร็วนะฮะได้3ดาวแล้ว โอ้คาทัส2ดาวฮะยอลิกก็มาฮะเปิด pentakill ได้แล้วนะครับก็ pentakill ก็อาจจะไม่พ้นอากาลินะฮะเสียดายว่าไม่ได้ให้เป็นเวก pentakill 3ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ item ถอดไม่มีก็น่าจะต้องเป็นอากาลิ pentakill รอเสื้อ อีโมเราก็จะขั้นเดียวนะครับคู่กับอาบูมูเฉยๆเพราะงั้นก็คงจะไม่เก็บครับขายทิ้งไปรอบนี้ฮะเจอกับ KDA อาลียังไม่2แต่แนวหน้า item ค่อนข้างหนาครับเวกเจาะเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่แนวหน้าเราก็หายไปพอสมควรเหมือนกันโอ้โหคาทัสลงมาช่วย damage ค่อนข้างดี item ไม่มีก็ยิงได้แรงนะครับโอ้โห 2,000 กว่า ส่วนไอเทมครับเอาเป็นอะไรก็ได้เลยฮะมีแพนโดร่าสบายแล้วก็หยิบเป็นตัวแพงเลยนะฮะ ได้มาเป็นซิก ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะตอนนี้ได้ซาวิล่ามาฮะเปิดเป็น6 execute ได้นะแต่ก็คือเนี่ยครับแนวหน้าผมจะเหลือแค่นี้อ่ะลองดูลองเปลี่ยนเป็นเทสดูฮะเทสมันยังได้ stun นะฮะ เก็บตังไปเวล8ครับทำผสานเพิ่มเติมครับรอบนี้ฮะเจอกับ True Damage นะฮะมาเป็นอากาลิเหมือนกันแล้วก็ได้ Cloud Diver มาอากาลินี่ก็เป็น pentakill นะครับแล้วก็ไม่ติดปัญหาอะไรฮะ ว่าจะทำไอเทมแทงเนี่ยก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่า damage ส่วนมากเป็นอะไรนะฮะตอนนี้มี Dragon Claw สามารถสร้างได้แต่ก็ดูเหมือนว่ามีกายภาพอยู่นะครับมีเป็นจิงมีเป็นเอสเรียลกายภาพนะครับมีเป็นบาทอาทำ3ดาวจริงจังด้วย อันนี้นี่ก็เวทนะครับคาทัสเวทโอเคไอเทมแท้งไม่แน่ใจเป็นอะไรอาจจะจบที่ซันไฟนะครับคิดไม่ออกตัดฮิวไว้ก่อน <laughs> ไม่งั้นก็วอร์ม็อกนะฮะก็เราสามารถเลือกได้ไงเรามีแพนโดร่า หรือว่าทำไอเทมให้อากาลิก่อนก็ได้อากาลิมาเป็น Bloodthirst เรียบร้อยแล้วนะครับอากาลิเดี๋ยวเป็น pentakill ที่จริงๆผมน่าให้คาทัส2ดาวแล้วอะแล้วก็มีไอออนิกด้วยให้2เวทไปเลยดีกว่าฮะแต่ใส่ไปแล้ว <laughs> นี่จะขายต้องหาตัวใหม่อีกนะครับตอนนี้6 Executioner อยู่ต้องหาอากาลิใหม่ยังไงดี ปั้นอากาลิดีไหมเดี๋ยวอากาลิเป็น pentakill ก็จะได้ทั้งกายภาพทั้งเวทนะฮะ damage ก็จะหลากหลายหน่อยไม่งั้นคือโดน Dragon Claw มาจะเจาะยากอ่ะเดี๋ยวลองทำ damage หลากหลายดูนะครับอากาลิ pentakill มันก็เก่งอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้มัน1ดาวไง และเสื้อไม่มาให้เลยจะทำของแท้งก็ไม่ได้ครับทำสัญลักษณ์ pentakill ก็ไม่ได้ฮะของแท้งผมอาจจะไปซันไฟ ชิ้นส่วนไอเทมเซตสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีเสื้อสักตัวรอสุ่มอย่างเดียว ปั๊บอ๋อลูกทองออกมาเงินโอ้โห สนามให้เงินค่อนข้างเยอะเลยวันนี้น่าเล่นตัวแพงมากๆอ่ะไปยอริกครับรอทำ pentakill นะฮะเดี๋ยวหาเสื้อที่เอ็นวิวนะโอ้โหและเสื้อไม่มีจริงจังฮะ มีแพนโดร่าก็คือแบบ <laughs> ยังไม่ได้ไอเทมที่ต้องการอีกเหรอต้องรออีกฮะหยิบมาไว้ก่อนนะครับปล่อยมันสุ่มเป็นเสื้อไปก่อน รอบนี้ครับเจอกับแอนดี้นะฮะ3ดาวแล้วก็ได้ Vex มา2ดาวตัวหนึ่งนะครับใช้เป็นอากาลิเหมือนกันฮะแต่อากาลิเขากลายเป็น KDA นะฮะของเราเป็น True Damage น่าจะเพราะว่าเรามีเคนเนนนะครับก็เดี๋ยวลงเป็นตัวต่อไปอาจจะเป็น True Damage ได้อยู่กับ4 Guardian อากาลิตัวที่2ครับแล้วก็ได้เสื้อมาแล้วฮะเสื้อเป็น pentakill เลยแล้วกันนะครับไอเทมหน้าเดี๋ยวค่อยไปหาข้างหน้าก็ได้ฮะทำอากาลิ pentakill ไปก่อนเปิดสักขั้นหนึ่งได้โบนัสทั้งทีม รอบนี้ฮะเจอกับแจ๊สนะครับแจ๊ส KDA และก็มีเป็นซูเปอร์แฟนนะครับใช้เป็นบาทผมเห็นบิวนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะจะได้เลือดได้โบนัสค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ก็เหมือนว่าจะ meta ด้วยฮะก็น่าสนใจดีแต่เราก็ยิงได้ค่อนข้างแรงเลยครับไม่ติดปัญหาอะไรฮะ แพนดิออนฮะขึ้นมาเป็น2ดาวโอ้ยลงเป็นตัวต่อไปก็ได้ฮะจริงๆว่าจะลงไปในนี่นะเคนเดนนะฮะแต่เดี๋ยวอากาลิไปคู่กับนุ่นก็ได้ครับเคียน่าในท้ายที่สุด ทีมนี้เป็นอาลีฮะ2ดาว Headliner มาเรียบร้อยแล้วนะครับได้เทมซูเปอร์แฟนมานาชอทูธบูบัฟโอ้โห แนวหน้าผมหายไปค่อนข้างเยอะแล้วรอบนี้น่าจะแตกเลยครับแนวหน้าบางไปหน่อยถ้า4 Guardian ต้องรอลุ้นกันอีกทีฮะว่าจะไหวไม่ไหว ส่วนไอเทมครับเดี๋ยวเราหาสัญลักษณ์ก็ได้นะฮะถ้าแบบว่าไม่รู้จะเอาอะไรจริงๆนะเรามีแพนโดร่านะครับจะได้เอาไปลุ้นต่อได้ครับเป็น true damage ก็ได้นะเป็น pentakill 5ก็ได้เหมือนกันนะฮะ กิริมาแล้วครับแล้วก็ได้สัญลักษณ์8บิตมาปล่อยให้มันเปลี่ยนไปก่อนอากาลิผมขาดน้ำตาอันหนึ่งนะครับส่วนมูมูนะฮะอามูมูเราอาจจะไปวอร์ม็อกก็ได้หรือไม่ก็ซันไฟนะครับ โอ้แล้วเขาได้สัญลักษณ์มาเป็นพังด้วยน่าจะพัง6เลยอะแล้วพัง6กับทวิสด้วยครับพัง6ค่อนข้างเก่งนะครับพัง4อาจจะบอกว่าไปที่1ไม่ได้แต่พัง6เนี่ยโอกาสไปที่1ค่อนข้างสูงครับมันแรงมากๆเลยฮะเนี่ยฮะแตกอย่างรวดเร็วครับ3ดาวเยอะผมก็เจาะไม่ไหวฮะต้องรอแนวหน้าหนากว่านี้อีกหน่อย ซามิล่าฮะขึ้นมาเป็น2ดาวครับ damage โอเคแล้วแหละติดแค่แนวหน้าฮะหรือว่าเราจะเอาอิราอิลงไปดีแล้วก็ pentakill pentakill 5ได้เลยครับมีโอลาฟมาโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยว ซามิล่า pentakill นะครับโอลาฟมาเปิดเป็น pentakill แล้วก็ทำเป็น bruiser ได้อยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวอาจจะเหลือ guardian ขั้นเดียว bruiser ขั้นหนึ่งนะครับแบ่งกันไปเวล9เลยดีกว่านะครับทำผสานเลยอ่ะได้หนวดมาช่วยแท้งหน่อย อันนี้ KDA มาครับ KDA บาทแล้วก็แจ๊สนะครับได้เซต2ดาวมาเรียบร้อยแล้วฮะแนวหน้าเราก็หายไปพอสมควรเช่นกันเหลือแค่อามูมูฮะอามูมูกำลังจะแตกครับได้คาทัดมา skill ลงหัวเก็บกวาดไปอ่ะชนะไปฮะ Pentakill 4 บาทฮะเวียโก้ครับเวียโก้เอามาแทนโอลาฟก็ได้ฮะแต่บลูเซอร์เราจะหายซึ่งบลูเซอร์เปิดขั้นเดียวคุ้มปะ <laughs> อ่ะเสื้อทำเป็นซันไฟก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเลือดของบลูเซอร์นะครับเพิ่มขึ้นมา20 เปอร์อีลาอีตอนนี้ 1,300 ถ้าเอาออกก็หายไป300โดยประมาณนะฮะแต่ถ้า2ดาวอีลาอีจะแบบเลือดเยอะมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเปิดบลูเซอร์ไปจะได้มีแท้งหน่อยว่าเวียโก้อาจจะช่วยอะไรไม่มากฮะอย่างดีก็ทำ debuff นะครับโดนได้แรงขึ้น ไอเทมเซตต่อไปสงสัยน่าจะต้องเป็นของคาทัสแล้วนะครับไม่ก็ไอเทมแทงเพิ่มเติมมาอ่ะอากาลิฮะครบเรียบร้อยแล้วนะครับคาทัสอยากได้โชจินไม่ก็เดดแคปครับแหมไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนใหม่ครับหยิบไปรอเปลี่ยนใหม่สุ่มหาดาวสักนิดหนึ่งนะครับให้มัน2ดาวหน่อยแล้วก็อากาลิฮะ2ดาวเรียบร้อย เจอกับทีมอาลีนะฮะ KDA มาก่อนหน้านี้แพ้ไปนะตอนนี้อากาลีเรา2ดาวแล้วนะครับแล้วก็ได้หนวดมาช่วยแท้งนิดหนึ่งลองดูครับว่าไหวไม่ไหวเอาหนวดไว้ทางซ้ายฮะบังหน้า Vex หน่อยแล้วก็ skill คาทัสลงหัวไปหนวดช่วยรับ damage อยู่นะครับแล้วก็เรียบร้อยโอเคผ่าน4ทีมสุดท้ายฮะ item ออกมาอีเวนต์ชาวนะครับไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ผมอยากหา item ให้คาทัสมากกว่านะครับคาทัสเราช่วยได้ดีมากๆเลยยังไม่มี item เลยอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มหาตัวสักนิดหนึ่งนะครับหา2ดาวเล่นหน่อย อามูมูฮะจะ3ครับแล้วก็เคียหน้ามาแล้วฮะรอลงตัวที่10ได้ถ้าได้ไปถึงนะครับเราจะได้ true damage มันหน่อยได้เตะมาด้วยฮะส่วนเวียโก้น่าจะไม่เล่นนะครับผมเล่นเป็นโอลาฟแล้วกันแม้ว่ามันจะดูงั่งๆไปหน่อยแต่ถ้าอีรี2ดาวฮะมันได้เลือดขึ้นมานะครับได้บูเซอร์มาก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นมามากกว่า300แน่นอน รอบนี้ฮะเจอกับพังนะครับ อันนี้วางหนวดไม่ตรงอ่ะน่าจะสู้ยากหน่อยและแนวหน้าผมหายไปอย่างรวดเร็วเลยอ่ะโอ้โหโดนเจาะลาซิเปอร์ทั้งนั้นเลยวางหนวดไม่ตรงด้วยครับถ้าวางหนวดตรงอาจจะพอรับ damage มีเวลาถูกเวลาได้หน่อย มีคาทัสครับได้ขายฝันอยู่นะฮะแต่ก็ตั้ง3ตัวดุบก็ไม่มีค่อนข้างเสี่ยงอยู่ครับที่จะทำและก็ตังไม่ค่อยจะมีด้วยฮะเดี๋ยวผมข้ามไปหาตัว2ดาวใช้ดีกว่าเหลือตัว5บาท2ตัวฮะที่ไม่2ดาว โอเคไม่มี ว่าคียน่าไม่ได้ลงอ่ะขายไปหาตัว2ดาวใช้หน่อยโอ้โหไม่มาเลยอีลาอีกตัวนึงจะ2ดาวแล้วขยับหนวดนิดนึงครับไปทางขวาแล้วก็ไม่ได้เช็คด้วยทีมนี้เอ็ดลอดเลยครับโอ้ตรงกลางเลยได้เคนมาเป็น pentakill ฮะโอ้โหเคน2ดาวแล้วด้วยไหวไม่ไหวได้กัน CC มาอยู่นะครับเป็นอาร์คเมนครับเท่ากับว่า Vex เรา CC ไม่มีผลอะไรเลยนะฮะแต่ Vex เราไม่ได้มีแค่ CC มี damage ด้วยอ่ะแนวหน้ายังไม่หายฮะอาบูมูยังอยู่และก็มีอากาลีครับเรียบร้อยฮะแต่นี้ทีมโคนอ่ะ ไอเทมครับเดี๋ยวเราเอาเป็นอามูดีกว่าจะได้ขึ้น3ดาวไปเลยนะครับอยากได้ไหมเอ็ดหลอดเอาไหมเอ็ดหลอดไม่เอานะครับไม่น่ามีคนเอานะ สัญลักษณ์เอ็ดหลอดถ้าคนเล่นเอ็ดหลอดไม่เอาก็คงจะไม่มีแล้วนะครับอ่ะเอามาเป็นอาบูมูฮะจะเอาขึ้น3ดาวเน้นแนวหน้าให้หนาขึ้นอีก โอเคครับมู่เรา3ดาวเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนสัญลักษณ์รอมันเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ไททันอีกโอ้โหไอเทมสุ่มมาไม่สวยเท่าไหร่เลยฮะตัวก็ไม่ขึ้น2ดาวลูเซียนออกมาเต็มไปหมด รอบนี้ฮะเจอกับเอ็ดลอร์ดเลยครับก็จะเป็น pentakill เนาะได้ยอลิกมาขึ้น2ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมเอาเวกวางไว้กลางนะฮะจะได้ไม่ติดทางซ้ายของโมดิไคเซอร์เดี๋ยวมันจะติดตัวแท้งนานไปหน่อยครับก็ขยับมาตีตัว damage แล้วก็เรียบร้อยฮะ เข้าสู่รอบสุดท้ายครับโอ้โหและไอเทมไม่สวยเลยสุ่มมาตัว5บาท2ดาวก็ไม่มีฮะอีละอี โอเคจบฮะเป็นเดดเบดเลยครับได้ธนูมาอันหนึ่งและได้สัญลักษณ์ซูเปอร์แฟนซึ่งจะให้เลือดมา150เจอกับพังครับเจาะเข้าหรือไม่ฮะก่อนหน้านี้แพ้ไปตลอดเลยสู้ไม่ไหวแล้วพังได้สัญลักษณ์มาเพิ่มด้วยฮะให้โซนหน้าด้านหน้าก็จะมีนิโก้นะครับผมขยับหนวดมาตรงกลางฮะให้จิงยิงหนวดสักนิดหนึ่งแต่ก็ติดเพนดิออนสักพักใหญ่ๆฮะเก็บเพนดิออนไปได้ครับคาทัส skill ลงมาฮะติดโล่ไปนิดหน่อยโอ้โหและ damage เวกโคตรแรงครับเรียบร้อยเลยฮะจบเลย โอเคฮะวันนี้อยู่กันกับเวกครับที่ถูก nerf ไปไม่น่าจะมีคนเล่นแล้วมั้งช่วงนี้เห็นคนเล่นแจ๊สบาททำ KDA Superfan ซะเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีจิงมีลูลูอะไรประมาณนี้ฮะที่ได้ buff มานะครับก็จะมีคนเล่นซะเยอะส่วนเวกโดน nerf ไปวันนี้เราก็ anti meta กันนิดนึงฮะไม่ค่อยเล่นตาม meta ปกติผมก็เล่นไม่ตาม meta อยู่แล้วฮะผมเล่นตามตัวที่มาอย่างเดียวเลย เมื่อวานเล่นแจ๊สก็คือไม่ได้แจ๊สตาม meta เท่าไหร่อะแจ๊สตามใจฉันตามตัวที่มันมาขึ้น2ดาวแล้วก็คิดว่าน่าจะไปได้ก็เล่นดีกว่านะครับผมว่าก็แล้วแต่สไตล์คนเล่นนะครับส่วนสไตล์ผมก็เล่นประมาณนี้นะตามตัวที่มาหรือว่าบางทีมี augment ที่แบบว่าได้เงินเยอะเราก็เปิดบอร์ดไปเล่นตัวแพงนะครับสุดท้าย4บาท5บาท3ดาวมันเก่งกว่าอยู่แล้วถ้าคุณทำได้นะครับอ่ะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ